ค่ะแล้วก็จะมาขาย ID เกมเศรษฐีกันอีกแล้วนะคะ สำหรับ ID นะคะก็เป็นราคาสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ไม่แพงเกินไปนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะก็ ID นี้นะคะก็เลเวลอยู่ที่ 22 นะคะ คือเพิ่งเริ่มสร้างเลยนะคะ แล้วก็ มีลูกอมดาว 4,000 ทอง 300,000 ส่วนหินนะคะ ก็จะมีอยู่ 1,500 นะคะ โอเค เราได้สะสมหิน 1,500 แล้วนะ เรามาดูตัวละครกันนะคะ ตัวละครนะ ตัวหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็น Snow Queen Isabel ตามด้วยลิงก์ของนาเดียนะคะ ลิงก์นี้คือเราจะได้ทุกคนเลยนะคะ ถ้าเข้าร่วมอีเวนต์ตามที่นาเดียเขากำหนดที่ GM เขากำหนดเนาะ ซิดก็มีนะคะ เทพลายแห่งจันทรา เลนน่าค่ะ ออโรราโจอี้ จันเจ้า ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับตัวละครหมดแล้ว มีสโนว์ควีนอิซาเบล แล้วก็เลนน่าก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ นาเดียก็มีนะคะ เป็นลิงก์ของนาเดีย ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ ตามภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะ มันก็เยอะอยู่นะคะทุกคน เยอะอยู่นะ มีอยู่ 25 ชิ้นเนี่ย เห็นไหมตรงคำว่าฟรีข้างล่างน่ะ รวมแล้วก็มีจี้อยู่ทั้งหมด 25 ชิ้น หรือเปล่านะถ้าจำประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ลูกเต๋านะคะก็มีอยู่ 3 ลูกนะคะ เป็นลูกเต๋าไอศครีมคุกกี้นะคะ แล้วก็ลูกเต๋าต้นอ่อน ส่วนจี้ที่แนะนำนะคะ เป็นจี้หลักนะคะของ ID นี้เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เห็ดพิษค่ะ ออปชั่นก็ป้องกัน 50% นะคะ ป้องกันโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะคะ แทมโบลีน ตัวบิน VIP ป้ายแดงค่ะ โดรนก่อสร้าง V2 แล้วก็แปลนมหาเศรษฐี มีแมวด้วย แกนรีโมท สมุดแลกเปลี่ยนบัญชีค่ะ รองเท้ากระโดดสีทอง ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนพวกนี้นะคะก็จะเป็นจี้ลิงก์ของนาเดียนะคะ ก็ให้ใส่ให้ครบนะคะ skill มันถึงจะออก นี่เลย มีหมวกครบ นี่เลย โอเคค่ะ ID นะคะ เราก็ขายกันในราคา 250 บาทค่ะ ราคา 250 บาท แต่ถ้าคนซื้อกดถูกใจแฟนเพจเนสเกมเศรษฐี กดแชร์ที่หน้าเฟซนะคะ เราก็จะลดให้เหลือแค่ 220 บาท อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ 200 ถ้วน โอเคนะคะ ลดให้เหลือ 200 ถ้วนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ